หมู่เหล่าชั้นภูมินะน้อมขอขมากรรม ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในทุกหมู่ทุกเหล่า ในทุกชั้นทุกภูมิ ขอนอบน้อมต่อองค์มหาบารมีแห่งพุทธมหาพุทธมหาโพธิสัตว์องค์ปฐมบรมพุทธะ องค์คุณองค์ธรรมอันมีประมาณแห่งองค์มหาบารมีในทุกๆภาคส่วน สิ่งใดก็ตามที่หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกภูมิทุกชั้น ทุกหมู่ทุกเหล่า ในทุกแว่นแคว้นดินแดนในทุกโลกธาตุหากได้เคยตั้งจิตปฏิเสธ ตั้งจิตปฏิฆะลังเลสงสัยต่อองค์มหาบารมีต่อองค์คุณทั้งหลาย หรือเคยตั้งจิตปฏิเสธต่อการให้การเสียสละต่อองค์คุณทั้งหมดทั้งสิ้น กีดการขัดขวางต่อการบวชต่อการบรรพชา กีดการขัดขวางต่อการสละออกบวชและการโปรดสรรพสัตว์แห่งองค์มหาบารมี กรรมหนึ่งกรรมใดแม้ขณะจิตใดที่เคยลังเลสงสัยตำหนิติเตียนหลงวิพากษ์วิจารณ์ ลังเลสงสัยแม้ขณะจิตใดก็ตาม แล้วใช้ทิฏฐิความเห็นความหมายวิพากษ์วิจารณ์ต่อสัจธรรม ต่อการโปรดสรรพสัตว์แห่งองค์มหาบารมี หรือเคยตำหนิติเตียนวิพากษ์วิจารณ์ต่อรูปแบบแห่งการใช้กรรมแห่งองค์มหาบารมี เหล่าพระโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์ กรรมทั้งหลายทั้งปวงที่เคยเป็นเหตุนำพาสังสารวัฏสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ลุ่มหลงมัวเมาในโลกิยวิสัยแห่งการเป็นการอยู่ในกามคุณทั้งปวง จะเป็นเหตุให้ตกร่วงสู่อบายภูมิทั้งหลายทั้งปวงก็ตาม กรรมทั้งหมดทั้งสิ้นที่จะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามที่กระทำกรรมมาเองแล้ว หรือนำพาสรรพสัตว์ เป็นเหตุให้สรรพสัตว์ทั้งหลายต้องหลงสร้างกรรมมากมายต่อองค์คุณทั้งหลายด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งหมดทั้งสิ้น น้อมองค์มหาบารมีทรงเป็นประธานเหล่าข้าพเจ้าน้อมกราบขอขมากรรม ขอให้กรรมทั้งหลายทั้งปวงพึงเป็นอโหสิกรรมแก่เราข้าพเจ้าทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยเทอญอโหสิ อโหสิ อโหสิ